NISSAN TEANA ยนตรกรรมหรูหราโฉบเฉี่ยว สไตล์สปอร์ต วันนี้มาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่ถามหาอยู่ ต้องบอกว่าสวยและคุ้มค่านะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าสวยและคุ้มค่าแค่ไหน ไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ กับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมพามาชมในส่วนของนิสสันนะครับเทียน่าที่บอกไปแล้วนะครับ หลายคลิปที่ผ่านมาผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ผมรีวิวสีดำหมดเลยนะ มี สองจุดศูนย์ นะครับ X เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็ สองจุดห้า เอ็กซ์ วี นะครับ สองคัน สาม คันที่ผ่านมาผมขายไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยมีคันหนึ่งนะครับ จากคลิปก่อนๆนะครับที่หลายท่านถามเข้ามาว่ามีเข้ามาอีกไหมวันนี้ผมได้มาคันหนึ่งที่อยู่ด้านหลังผมเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ หลายคันก่อนหน้านี้จะเป็นปี สิบสาม สิบสี่ นะครับ แต่คันนี้ได้ปี สิบห้า เลยนะครับ แต่ก็นะฮะเดี๋ยวมีความพิเศษยังไงมีจุดสังเกตยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เริ่มต้นนะจาก ด้วยความที่นะฮะ NISSAN TEANA นะผมต้องบอกว่าเป็นพอเป็นมือสองต้องบอกว่าประหยัดและคุ้มค่ามากนะครับ หลายท่านเลยต้องการนะครับ ในตลาดก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับ อาจจะด้วยนะอาจจะด้วยช่วงที่เป็นป้ายแดงนะครับ คน ใช้น้อยนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตลาด บางทีด้วยเทคโนโลยีอะไรไม่ไม่ใช่ปัญหานะ แต่ด้วยความที่นะครับ บางคนเลือกรถตลาดเนื่องจากว่าราคาใกล้เคียงกันก็ไปเลือกรถ ที่เป็นเจ้าตลาดมากกว่าอย่างนี้เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ เทียน่าก็เลยมีมีน้อยในตลาด แต่ตอนนี้พอมาเป็นมือสองนะครับ ต้องบอกว่าประหยัดไปพอสมควรนะครับ บอกราคากันก่อนเลยนะครับ ปี สิบห้า นะ ผมขายเท่ากันเลยกับปี สิบสาม สิบสี่ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นลืมบอกไปตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล Navi นะครับ เพราะว่าเทียน่าเองจะมี เอ็กซ์ แอล ไม่ใช่ เอ็กซ์ อี ก่อนนะครับ เอ็กซ์ อี แล้วก็จะมี เอ็กซ์ แอล ธรรมดา แล้วก็ เอ็กซ์ แอล Navi แล้วก็ตอนนั้นก็จะเป็น สองจุดห้า ไปเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับพัฒนามา ได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวที่สุดแล้วนะครับในโมเดลนะผมมองว่าสวยแล้ว แล้วก็จำวางจำหน่ายอยู่ ใช้ใช้เวลาที่อยู่ใน รถใหม่น่ะนานอยู่นะครับ จนถึงปี สองพันยี่สิบ ที่จะมีตัว แอล สามสิบสี่ ตัวใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ตัวเนี้ยนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าเหลืออยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่บอกราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ NISSAN TEANA สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล Navigator ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ โอเคนะบอกกล่าวมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของหน้าตาและก็ความสวยของคันนี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเป็นสีดำนะฮะ สีดำเนี่ยเป็นสีที่คลาสสิกสุดแล้วนะครับสำหรับรถใหญ่ๆ ผมมองว่ารถใหญ่ๆที่เป็นโมเดล D segment ขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเป็นสีดำหรือสีขาวนะครับจะมีความโดดเด่น ลงตัวแล้วก็ดูสปอร์ตมากอยู่แล้วนะครับด้วยสีของเขาเองนะครับด้วย body ขนาดใหญ่ แต่หลายคนนะเอาไปเทียบกันกับตัว Nissan Sylphy นะครับเขาบอกว่า Nissan Sylphy ก็คือเทียน่าย่อส่วนประมาณนี้นะครับแล้ว Sylphy ก็ขายดีนะจริงๆช่วงนั้น Sylphy ก็ขายดีเขาบอกว่าเทียน่าไปเลียนแบบ Sylphy จริงๆไม่ใช่นะครับตัวเทียน่านี่จริงๆผลิตออกมาก่อนนะครับเป็นต้นแบบแล้วกันแต่ ซิลฟี่นะวางจำหน่ายก่อนนะครับขายก่อนก็เลยก็เลยมีในตลาดเยอะกว่านะครับเทียน่าเองก็ราคานะถ้าพูดถึงถ้าตัว สองจุดห้า ตัวท็อปก็ล้านหกนะครับล้านห้าล้านหกก็พอสมควรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นราคากับซิลฟี่ก็คือแตกต่างกันแล้วก็ซิลฟี่วางจำหน่ายก่อนมันเลยมีเยอะนะครับคนก็เลยไปมองตัวนี้ว่าคล้ายๆกับตัวนั้นมากกว่าเนาะ แต่ body ใหญ่ครับ body ใหญ่นะครับในเรื่องของการออกแบบนี่ถือว่า ฮะไม่แพ้เจ้าตลาดหลายๆค่ายเลยก็ว่าได้นะครับเรื่องของหน้าตานะครับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมตัดนะผมมองว่าเนี่ยฮะเขาไม่ใช่โครเมียมอย่างเดียวนะครับเขามีเล่นที่เป็นสีเทาด้านๆด้วยนะครับเห็นไหมครับก็จะมีเหลี่ยมมีลายมากขึ้นสังเกตว่าจะมีนี่มีเหลี่ยมประมาณนี้นะเหมือนเพชรเลยทีเดียวนะครับหน้าตาก็นะครับดูเป็นเอกลักษณ์ของทางนิสสันนะครับนิสสันเองก็จะมีในเรื่องของมีเขี้ยวอย่างนี้นะครับทุกๆรุ่นนะครับอย่างตัว ที่เป็นตัวใหม่เองนะครับ อย่างไม่ใช่ตัวใหม่ตัวสปอร์ตเองอย่าง จี ที อาร์ เองหรือว่า แซด สามห้าศูนย์ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะแนวนี้นะครับเหมือนตัว Z นิดนึงนะครับด้านล่างก็จะมีในเรื่องของไฟนะฮะ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับนะที่แยกโคมออกมานะครับโคมไฟหน้าก็จะเป็นตัวอ่า อ่าโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดนะถ้าดูภายนอกเนี่ยนะครับสิ่งที่แตกต่างจากตัว สองจุดห้า ก็คือในเรื่องของหลังคานะครับถ้าตัว สองจุดห้า จะมีหลังคาซันรูฟนะครับภายในก็จะเป็นเครื่องเสียง Bose นะครับแต่ตัวนั้นก็จะอัปเกรดขึ้นมาราคาก็จะแตกต่างกันประมาณ สามแสน นะครับจากตัวนี้ประมาณ สามแสน นะครับก็นะฮะที่เห็นได้ชัดแล้วกันนะครับแต่ด้วย body นะครับด้วยความสวยงามของเขาก็ ถือว่าลงตัวนะครับโอเคมาดูรอบคันกันหน่อยครับในเริ่มจาก ผมชอบ คือการออกแบบของเขามีให้หมดแล้วเทคโนโลยีมีให้หมดเลยนะเนี่ยมีกล้องตรงนี้ด้วยคือเขามีเทคโนโลยี Blind Spot เขาเรียกว่า Bird Eye View สิไม่ใช่ Blind Spot ก็มีแหละนะครับแต่ว่าเป็น Bird Eye View แต่นิสสันเขาเรียกว่าอ่า Intelligent อะไรนะ Around Monitor ประมาณนี้แต่ละค่ายเรียกไม่เหมือนกันนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับมีหลายชื่อมากเลยแต่เอาง่ายๆให้จำง่ายๆว่าเป็นตานกแล้วกันมองมาจากด้านบนนะครับเนี่ยมีมาให้แล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับค่ายอื่นก็พัฒนาตามมาด้วยอีกอย่างก็คือเทคโนโลยี Blind Spot นะครับที่มีเตือนเวลาที่รถแซงอะไรเงี้ยนะตัวนี้มีให้แล้วนะแต่ว่าถ้าถ้ารุ่นเมื่อเทียบกันตอนนั้นนะค่ายอื่นที่เป็นเจ้าตลาดยังไม่มีนะครับยังไม่มีตัวนี้มีมาให้แล้ว ยางใหม่ด้วยนี่ผมนำเสนอเลยนะครับไม่ใช่ยางไก่กานะ <laughs> ยางกาไก่เลยก็ว่าได้ <laughs> ไม่ใช่มิชลินนะครับมิชลินยางใหม่ปี สองพันยี่สิบไหนเดี๋ยวดูปีนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะว่า ปียางใช่หรือเปล่านะครับอีตืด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  ยี่สิบ นี่นะครับมันเงาเงาหน่อยนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับแน่นอนนะฮะยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับสำหรับมิชลินด้วยนะครับถือว่าใช้ได้อีกยาวๆนะครับอ่ะให้ดูความสวยความความเงาแล้วกันนะครับของ ตัว body นะครับบอกไปแล้วว่าคันนี้สวยเดิมนะครับ body เห็นไหมครับตัวถังสวยเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับหรือตำหนิต่างๆแน่นอนครับรถทุกคันก็บอกว่าเอ้ยเต็นท์ก็เอามาก็ขัดสีทำสีแหละนะครับแต่คันนี้ผมบอกไม่ได้ทำสีนะแค่ขัดสีธรรมดา <laughs> ขนาดนี้แล้วนะเงาขนาดนี้แล้วนะครับอ่ะด้านหลังนั่นนะครับเห็นไหมครับผมบอกว่าตัว นิสสันเองนะครับเขาจะทำเหมือนตัว Z ตัวเป็นมุมแมลงอะไรประมาณนี้นะครับทุกๆรุ่นอยู่แล้วนะครับสำหรับเทียน่าตัวนี้ก็ ลักษณะเช่นนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับ ตรงไฟไฟท้ายนะครับมองจากด้านหลังเนี่ยสวยเลยทีเดียวนะครับด้านหลังก็จะบอกเกรดนะครับเป็น สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะครับสำหรับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วก็จะมีเกียร์นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว เป็นตัว Xtronic นะ Xtronic ซี วี ที นะครับ Xtronic ซี วี ที ก็คือระบบเกียร์ที่ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับของทางนิสสันนะครับทำให้ นะครับการขับขี่ smooth ขึ้นนะครับ smooth ขึ้นแล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนะจากที่เขาเคลมมานะครับก็ถือว่าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมครับด้านล่างก็จะมีในเรื่องของการหลบท่อด้วยนะนะครับไม่ต้องมีสเกิร์ตก็หลบท่อได้นะครับเนี่ยดูสวยงามเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับ ก่อนจะไปที่อื่นรอ รอดูฟัดไอ้ด้านหลังก่อนผมชอบเพราะว่าด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสำหรับเทียน่าเองนะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่พาดูด้านหลังเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ด้านหลังของเทียน่าเนี่ยนะครับสามารถที่จะนะฮะ บรรทุกสัมภาระไปได้ถึงตรงนู้นเลยนะครับและที่สำคัญนะเทียน่าเองเป็น ผมว่าน่าจะค่ายเดียวก่อนนะตอนนั้นนะเพราะว่าถ้าเป็นค่ายอื่นเขาจะแค่ล้วงมือได้แต่ถ้านิสสันนะสามารถที่จะพับเบาะนะครับลงไปได้เลยนะครับดึงสองตัวเนี่ยนะดึงข้างหนึ่งก็จะลงไปข้างหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะพับเบาะเรียบได้เลยนะครับเนี่ยฮะสามารถที่จะใส่ของไม่ว่าจะเป็นถุงกงถุงก๊อฟนะฮะหรือว่าหลายท่านก็อาจจะ มีในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ สัมภาระที่นะที่รถเก๋งทั่วไปนะใส่ไม่ได้เอางี้ดีกว่าแต่เทียน่าทำได้เห็นไหมครับเขาสามารถที่จะใส่สัมภาระยาวไปถึงตรงนู้นได้เลยนะครับไม่แพ้กับรถห้าประตูหรือว่ารถแฮชแบ็กที่พับเบาะได้นะนะครับต้องบอกความพิเศษของเขาประมาณนี้เห็นไหมครับสวยเลยนะโอ้ผมมองว่าสวยนะเพราะว่าเนี่ยครับ คือเวลาผมดูรถเนี่ยดูรายละเอียดรถเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะดูตรงเนี่ยฮะ หมุดต่างๆพุกต่างๆนะครับพลาสติกหมุดต่างๆเนี่ยพวกนี้มันไม่แกะนะครับอย่างแรกอย่างที่สองก็คือพวกผ้าหลังคาเองหรือว่า อ่า กระดาษอัดอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นรูปมาสำหรับ ติดมากับรถนะครับดูสวยงามดูเรียบร้อยนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงครับว่าคันนี้ สวยแน่นอนสวยแน่นอนนะครับอืมนะครับบางค่ายยังไม่ให้มานะตัวปิดเนี่ย <laughs> บางค่ายยังต้องซื้อใส่ นะมีกล้องนะครับโอเค สวยเลยนะครับโอเคพับเบาะให้ดูแล้วเดี๋ยวเอาเบาะขึ้นก่อนนะครับพอพับเบาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เนี่ยพับเบาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสองฝั่งเลยนะครับก็จะราดเอียงนิดนึงแต่ก็สามารถใส่ของได้นะครับ ชึบนี่ประมาณนี้นะครับ แฟบ ด้านหลังกว้างพอสมควรนะครับขึ้นไปนั่งแล้วก็ถือว่าดีดีนะครับในระดับหนึ่งนะครับเสียดายนิดนึงตรงที่จับยึดนะครับน่าจะให้มานะครับตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยเหมือน Camry แต่ว่านะก็ ทาง Teana เขาให้ตรงนี้มานะครับด้านด้านบนนะครับแต่ว่าก็ถือว่า นั่งได้ครับนั่งได้ต้องดึงเบาะนิดนึงนะครับด้านหลังก็จะมี แอร์นะครับแอร์ด้านหลังให้สำหรับรถใหญ่ๆก็มีอยู่แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ เล็กไปนิดนึงนะครับวางแก้วเยติไม่ได้หรอกแต่ว่าใส่ขวดน้ำอะไรทั่วไปได้แก้วทั่วไปได้นะครับ แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งออยดูตรงนี้ก็ได้จะได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของผ้าหลังคาเห็นไหมครับผ้าหลังคาสะอาดมาก ต้องบอกว่าสะอาดมากจริงๆนะครับเนี่ยฮะไม่มีรอยนิ้วมือหรือว่ารอยเขาเรียกว่ารอยฟอกฟอกภายในนะถ้าหลายคนไปคาร์แคร์รู้ดีแหละเอาแปรงฟอกอะไรอ่าผ้าหลังคาก็จะมีรอยถลอกแล้วก็เปื่อยยุ่ยนิดนึงประมาณนี้นะครับแล้วแต่ ที่ไหนที่ทำแรงหน่อยมันก็จะยุ่ยเนาะแต่ตัวนี้นะครับถือว่าสมบูรณ์มากๆเสาเก๋ง เอ บี ต่างๆนะครับ C เสา C ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยสะอาดเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่มันจะดำอยู่แถวนี้แหละนะครับเพราะว่ามือเด็กบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับการใช้งานเทียน่าให้มา ช่องเก็บของมาสองที่เออใช้ได้ใช้ได้ด้านหลังก็กว้างครับ headroom legroom ใช้ได้นะฮะ ฮะใครเป็นตัวเลือกที่ ลงตัวอยู่นะนะครับในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะอ่ะ มาดูภายในด้านหน้ากันหน่อยนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นตัวเทียน่าเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าให้ออปชันมาครบเลยนะครับถ้าเป็นตัวขนาดเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะถ้า สองจุดศูนย์ จริงๆถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่ Navi นะครับภายในเขาจะเป็นสีครีมนะครับแต่ตัวเนี้ย Navi จะเป็นสีดำนะครับดูสปอร์ตมากขึ้นแต่ภายในถ้าเป็นสีดำเนี่ยเขาจะดูแคบนะครับแต่ว่าผมมองว่าก็ด้วยความที่รถเขาออกแบบมาเพื่อ เอาใจทั้งทั้งสอง <laughs> ทั้งสองอย่างก็คือใช้ได้ทั้งวัยรุ่นเองนะครับหรือว่าวัยทำงานที่ อยากได้บุคลิกที่ดูโฉบเฉี่ยวการติดต่องานที่ที่ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับเขาก็เลยให้ให้แบบ อุปกรณ์ต่างๆมาแบบนี้นะครับ เริ่มจากอ่ะดูภายในก่อนแต่แต่เบื้องต้นนะผมขอสตาร์ทก่อนถ้าสตาร์ทปุ๊บเนี่ยนะฮะ ผมชอบอย่างหนึ่งคือ อ่าในส่วนของเบาะนะเห็นไหมครับเบาะเขาปรับอัตโนมัติ <laughs> ชอบเล่นชอบเล่นตรงนี้นะครับก็มีตัวนี้มาให้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็มี memory เบาะสองตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยนะฮะก็เห็นได้ว่าเขาให้ความสำคัญตรงนี้มานะครับ แอบเห็นนะครับในเรื่องของที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเขาให้ความสปอร์ตแล้วก็ความ เขาเรียกว่าวัยรุ่นด้วยนะครับวัยทำงานด้วยเพราะว่าเนี่ยฮะเขาแอบเล่นลาย Kevlar มาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูเองนะครับแล้วก็คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับมีมาให้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเนี่ยฮะเล่นมาเล่นลายมาด้วยใช่ไหม แต่คันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะคันก่อนที่ผมรีวิวไปเนี่ยแถวนี้ถลอกหมดเลยนะครับก็อาจจะด้วยการใช้งานเนาะนะครับเนื่องจากมันจะเป็นแผ่น Kevlar ปิดไว้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถือคันนี้นะถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับสมบูรณ์จริงๆนะครับคอนโซลคอนโซลต่างๆให้ดูตรงนู้นนะฮะอ่าเขาเรียกว่าดูแดชบอร์ดด้านหน้านะครับตั้งแต่นู่นนะครับแผงแอร์มานะครับมาจนถึง ลำโพงต่างๆนะคอนโซลทั้งหมดเลยนะนี่ผมดูความสวยงามนะครับ นี่ครับปุ่มต่างๆการใช้งานนะครับเนี่ยฮะ ม่านหลัง วี เอส ซี ต่างๆนะครับ Eco Mode นะครับ Auto Stop มีมาให้ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้อันนี้เป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับปิดเปิดได้ด้วยนะครับเนี่ยสามารถที่จะปิดเปิดได้ด้วย อ่าเป็นเทคโนโลยีอ๋อตัวนี้ปิดเปิด blind spot เออลืมไปตัวนี้เป็นปิดเปิด อ่าตัวเนี้ยตัวนี้คือปิดเปิด blind spot ตรงนี้นะครับเวลาที่มีรถแซงนะครับที่มุมอับเนี่ยตัวนี้ไฟสีส้มๆจะกระพริบปิ๊บปิ๊บนะครับตัวนี้ปิดได้ปิดได้เออเพิ่งรู้ว่าปิดได้ <laughs> ลืมดูรุ่นก่อนๆก็มีแล้วนะแต่ลืมดูไปนะครับแล้วก็ตัวนี้มี cruise control นะครับอ่า multifunction พวงมาลัยต่างๆคันนี้ผมต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลยให้ดูเลขไมล์พาดูสภาพทั้งหมดแล้วนะทั้งตัวรถทั้งสภาพเบาะต่างๆนะครับข้างหลังรอบคันต่างๆนะให้ดูเลขไมล์หน่อย เนี่ยเลขไมล์สองแสนห้านะครับ สองแสนห้าหมื่น เลยนะบางคนบอกอุ้ยไมล์เยอะจังเลยเป็นต่อรถปีสิบห้ามันวิ่งยังไงวะเนี่ยนะครับแต่ผมต้องบอกว่างี้นะครับรถ คันนี้นะเช็คศูนย์ตลอดเข้าศูนย์ทุกระยะ ไม่ถึงระยะก็เข้าศูนย์ผมไปดูมาแล้วผมไปเช็คประวัติศูนย์มาเรียบร้อยนะครับเข้าศูนย์ล่าสุด สองแสนสี่หมื่นแปดพัน กิโลเพราะฉะนั้น ห้าพัน กว่ากิโลที่ผ่านมา เจ็ดพัน กิโลที่ผ่านมาคือเขาเข้าศูนย์มาแล้วยังไม่ถึงหมื่นโลเลยนะเข้าศูนย์ไปแล้วเพราะฉะนั้นเข้าศูนย์ตลอดนะครับเช็คระยะตรงเป๊ะๆนะครับต้องบอกงี้เลยนะครับแล้วก็ผมก็ไม่กลับไม่กอไมล์ด้วยผมขายตามสภาพนี้เลยผมขายให้เลขไมล์ตามนี้ให้คุณไปเช็คศูนย์เข้าศูนย์ต่อได้เลยว่าเราไม่ได้มีการกลับกรอไมล์แล้วก็สามารถเช็คระยะศูนย์รับประกันต่อได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเอง หายห่วงเรื่องของสภาพรถเรื่องการดูแลแล้วกันนะครับ <laughs> เพิ่มเติมมาให้นะครับโอเคมาดูคอนโซลหน้ากันหน่อยนะครับที่เรื่องของจอนะครับเรื่องของจอที่บอกไปแล้วว่าตัวนี้เป็นตัวตัวใหม่ตัว Navi นะครับตัวนี้จริงๆจะมี map นะครับถ้ามีมี เอส ดี card เขาก็จะขึ้นมาเป็น map Navi นะครับแต่ตัวนี้นะครับถอด map ออกไปนะฮะก็ถือว่าอย่างอื่นก็ใช้ได้ครับใช้ได้ปกติและที่สำคัญมีตัวนี้ฮะที่บอกว่าเป็นกล้องรอบคันนะ นี่ฮะ มีกล้องให้ดูว่าด้านหน้านะมีคนอยู่หรือเปล่าด้านข้างเราเปิดประตูไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะประตูมันก็จะเห็นประตูเนาะเพราะว่ากล้องเขาอยู่ตรงตรงกระจกมองข้างนะครับด้านหลังก็จะเห็นประมาณนี้นะครับสะดวกนะผมมองว่าสะดวกเวลาจอดชิดฟุตบาทเองหรือว่ามีรถจอดข้างๆอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยจะดูตรงนี้นะสำคัญเนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับอ่าเป็นลักษณะเวลาเลี้ยวนะก็เส้นก็เลี้ยวตามเห็นไหมครับ เส้นก็จะเลี้ยวตามก็ดังนั้นก็กะง่ายครับกะง่ายในการในการขับขี่เนาะแอร์ก็จะเป็น Dual Zone แยกซ้ายขวาเช่นเดียวกัน ควบคุมไม่ยากครับปุ่มไม่เยอะแต่หลักๆก็จะไปอยู่ที่ควบคุมเครื่องเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้เนี่ยกดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นฝั่งฝั่งซ้ายนะให้ดู รายละเอียดตรงโน้นนะครับกดอีกทีก็จะออกมานะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้แหละ <laughs> นะครับโอเคไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับบอกว่าเป็นต่อพาไปดูหน่อยซิเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างสำหรับรถวิ่ง สองแสนห้าหมื่น กิโลนะ นะครับแต่ผมบอกแล้วว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมนานๆผมเจอที่สภาพแบบนี้นะครับสภาพสวยแบบนี้ยางใหม่สี่เส้นมิชลินใหม่สี่เส้นด้วยนะครับ อ่าในรู้ในเรื่องของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้อ่าโช้คเป็นแบบโช้คค้ำฝากระโปรงนะดีนะบางค่ายยังเป็นแบบ เจ้าตลาดบางค่ายยังเป็นแบบอ่า เสาค้ำอยู่เลยนะฮะ ตัวนี้เห็นไหมครับให้ความสำคัญนะผมชอบตรงนี้แหละนะครับนิสสันเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการซีลเสียงรบกวนนะครับดีเลยทีเดียวนะครับซ้ายขวาต่างๆนะครับตัวนี้มีตัวซับเสียงด้วยนะครับนี่ฮะซับเสียงซ้ายขวานะครับเห็นไหมครับ อ่าบางค่ายไม่ให้มานะถือว่า รายละเอียดตรงนี้ถือว่านิสสันเขาให้มาดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าถ้าเป็นตัว สองจุดห้า นะหลายคนถามผมว่าเอ๊ะ สองจุดห้า เป็นเครื่องหกสูบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ สองจุดห้า จะเป็นเครื่องสี่สูบเหมือนกันนะครับ สำหรับตัว แอล สามสิบสาม นะครับจะเป็นเครื่อง สองจุดห้า จะเป็นสี่สูบนะครับแต่ถ้าเป็น เจ สามสิบสอง ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นตัวใหญ่ สองจุดห้า จะเป็นหกสูบนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นจริงๆนิสสันมาตั้งแต่เซฟิโลเลยนะ เอ สามสิบเอ็ด นะครับ เอ สามสิบสอง เอ สามสิบสาม นะครับพวกนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบหมดเลยนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ใหญ่ๆหน่อยแน่นอนว่าสมัยนั้นก็น้ำมันมันไม่แพงนะครับอัตราเร่งนะครับสมรรถนะมาก่อนเพราะฉะนั้นก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ประหยัดขึ้นนะครับอย่างที่บอกมาพร้อมกับเกียร์ Xtronic ที่นิสสันเขาเคลมว่าประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับดูห้องเครื่องดูความเดิมหน่อยครับออยเห็นไหมครับอ่าน็อตที่ฝากระโปรงนะครับ นะครับหัวทรงหัวโช้คอ่าน็อตที่ฝากระโปรงไม่ขยับเลยไหมครับ นี่นะครับแสดงว่าไม่เคยถอดเคลมสีเลยนะครับฉะนั้นถือว่าความเดิมความสวยของตัวรถคันนี้ นะครับไม่แพ้นะครับไม่แพ้ รถปีใหม่ๆเลยนะที่ผมรีวิวก็หลายๆคันก็รถปี สองพันยี่สิบ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับเพราะผมดูความ เรียบร้อยนะครับในห้องเครื่องในห้องโดยสารต่างๆนะครับ โอเคไม่พูดเยอะแล้วนะครับเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบนะมอกงก ครบทุกจุดนะครับ นะบอกราคาไปแล้วนะครับคันนี้ ปี สองพันสิบห้า นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ NISSAN TEANA สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ วี ปี สองพันสิบห้า Navi นะครับเป็น Navigator ด้วย นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครที่สนใจนะครับใครที่ถามหาอยู่คันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับใครที่หารถเก๋งนะแต่ก่อนบอกอยากได้รถเก๋งขนาดกลางนะหรือกลางไปหาเล็กเล็กไปหากลางวันนี้มาเจอคันนี้ที่เป็นขนาดใหญ่แต่ราคาแค่ สี่แสน กว่าบาทนะครับถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ถ้าไปเทียบกันกับเจ้าตลาดนะครับในปี สองพันสิบห้า มีไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด แสนนะครับแต่วันนี้นิสสันได้ที่ สี่แสนเก้าหมื่ เก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจนะคันนี้ผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยนะครับ สามารถที่จะ add ไลน์แล้วก็สอบถามเข้ามาว่า เงื่อนไขการออกรถนะครับ แล้วก็เงินดาวน์เท่าไหร่ค่างวดเท่าไหร่อาชีพนี้ออกได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีรถอะไรที่น่าสนใจนะ ผมเป็นต่อจะพามาชมอีกในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ